ส่วนในวันนี้นะครับหลังจากที่มีการเกิดเหตุเรียกได้ว่าต่อเนื่องมาจากเมื่อวานจนวันนี้ทั้งวัน ทางรัฐบาลไทยหรือหน่วยงานต่างๆก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะครับในพื้นที่ทางทหารทางเจ้าหน้าที่ก็มีการปฏิบัติการตอบโต้ อย่างตรงไปตรงมาและก็ตามเหตุตามผลนะครับในส่วนของ ฝ่ายบริหารเองก็มีการพูดคุยกันหลายๆหน่วยนะครับโดยเฉพาะวันนี้นายภูมิธรรมเวชยชัยครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีวันนี้ก็ได้มีการเรียกประชุมครับสภาความมั่นคงแห่งชาตินัดพิเศษนะครับกับหลายๆหน่วยงานนะครับทั้งทางในส่วนของภาคทหารเองในส่วนของสภาความมั่นคง ก็มีการเข้ามาพูดคุยกันเรียกได้ว่าเป็นการประชุมสภาความมั่นคงนัดพิเศษครับสาระสำคัญที่มีการพูดถึงในครั้งนี้ ก็เช่น สถานการณ์ที่เกิดขึ้น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการรายงานว่าอย่างไรบ้างก็มีการรายงานว่าเป็นการยิงเข้ามาของทางฝั่งกัมพูชาก่อน และก็มีการเกิดเหตุบานปลายจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้าก็มีการใช้อาวุธในระดับที่แตกต่างกันสิ่งที่สำคัญก็คือการยิงของกัมพูชานั้นใช้อาวุธยิงเข้ามาในเขตแดนของประเทศไทยโดยไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน เรียกได้ว่ายิงหวานยิงมั่วหรือ หรือถ้ายิ่งตั้งใจเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเลวร้ายมากนะครับเพราะไปที่ทั้งโรงเรียนทั้งโรงพยาบาล แต่ อันนี้มีการประเมินเบื้องต้นว่าเป็นการยิงข้ามเขตแบบไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนเรียกได้ว่ายิงหวานเข้ามา และก็ยังไปเกี่ยวข้องกับพื้นที่ที่เป็นพลเรือนและก็มีทั้งประชาชน เสียชีวิตจำนวนมากในครั้งนี้นะครับ และที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือในขณะนี้มีการพูดคุยกันนะครับว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทบกับพื้นที่สี่จังหวัด ที่เป็นแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับนั่นก็คืออุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์และก็บุรีรัมย์ เรายังมีการระมัดระวังและป้องกันกันอย่างเต็มที่แล้วนะครับโดยทางกระทรวงมหาดไทย หลังจากที่เกิดเหตุก็มีการอพยพประชาชนให้ออกจากพื้นที่ให้ไกลกว่าห้าสิบกิโลเมตรสอดคล้องกับที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้ รายงานพูดคุยกับเราเมื่อสักครู่นี้นะครับ ต้องมีการอพยพเข้ามาเพราะถือว่าเป็นระยะที่ปลอดภัยที่สุดนั่นคือห้าสิบกิโลเมตรครับนอกจากนั้นก็มีการสั่งการให้อพยพและก็ดูแลประชาชนดำเนินการในแต่ละพื้นที่เนี่ย ตามแผนดำเนินการที่มีเคยที่เคยมีการซักซ้อมกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วอย่างต่อเนื่อง และก็ปรากฏว่าการดำเนินการเนี่ย ต้องเป็นไปอย่างเรียบร้อยและก็มีการสั่งการให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจลงไปทำหน้าที่ในการดูแลทรัพย์สินของประชาชนให้อพยพออกจากพื้นที่
สิ่งที่รัฐบาลดำเนินการต่อไปก็คือขอประณามว่าการใช้อาวุธหนักที่รุนแรงและไม่มีเป้าหมายและไม่ได้จำกัดเฉพาะการต่อสู้เป็นการยิงเข้ามาและก่อให้เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบางลูกเข้ามาที่ปั๊มน้ำมันบางลูกเข้ามาที่ร้านสะดวกซื้อและบางส่วนยิงลงเข้ากลางโรงพยาบาลรวมไปถึงบางส่วนห่างจากโรงพยาบาลเพียงแค่สามกิโลเมตรดังนั้นเรื่องนี้ รัฐบาลขอประณามว่าเป็นการใช้กำลังและดำเนินการโดยไม่ได้ยึดในเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศที่ต้องคำนึงและปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนายภูมิธรรมย้ำว่าเรายอมไม่ได้ที่จะมีลักษณะการบุกรุกในการที่จะละเมิดอธิปไตยของประเทศเราและขณะนี้ได้เตรียมการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วโดยทางกองทัพดำเนินการที่จะปกป้องอธิปไตยในพื้นที่อย่างเต็มที่โดยมีกองทัพภาคที่สองเป็นผู้รับผิดชอบและขณะที่ได้รับอำนาจของทหารแล้วก็จะมีมาตรการต่างๆตามความจำเป็นโดยพยายามยึดหลักกฎหมายระหว่างประเทศเพราะสถานการณ์ฉุกเฉินจริงๆเราจะไม่ยอมสูญเสียอธิปไตยของประเทศไทยเราปกป้องตนเองเต็มที่รัฐบาลยืนยันดูแลพี่น้องประชาชนของเราเต็มที่ทำทุกเงื่อนไขอย่างสุดความสามารถนี่คือการประกาศมาจากทางรัฐบาลฟังเสียงของคุณภูมิธรรมกันหน่อยค่ะ
และเรายอมไม่ได้ที่จะมีลักษณะที่จะบุกรุกหรือ ในการที่จะ ละเมิดอธิปไตยของประเทศเรา เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการปกป้องตัวเองและก็ในการดูแลอธิปไตยของประเทศนะครับ เเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการกระทำที่เกิดขึ้น อย่างน้อยสองครั้งติดต่อกัน ในเขตพื้นที่ที่มีการเดินลาดตระเวนซึ่งเคยเดินลาดตระเวนเก่าระหว่างฐานเรากับฐานกัมพูชาตามข้อตกลงเดิมนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้เกิดปัญหาก็คือเมื่อก่อนนี้เราเดินกันตรงหลอดเวลาตรงนี้ไม่เคยมีปัญหาตอนนี้มีการระเบิดขึ้นแล้วก็ ครั้งล่าสุดเนี่ยก็ทำให้เราสูญเสีย เจ้าหน้าที่ฐานของเราเนี่ยขาขาดขาขวาขาข้างขวาขาดนะครับก็เป็นเรื่องที่ที่น่าเสียใจนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เราจำเป็นต้องแสดงความชัดเจนในเรื่องนี้นะครับ ขณะนี้เราได้เตรียมการในการที่จะป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับทางกองทัพนะครับได้ดำเนินการในการที่จะปกป้องอธิปไตยในพื้นที่อย่างเต็มที่นะครับใน กองทัพภาคที่สองเป็นผู้รับผิดชอบและขณะนี้เราได้ให้อำนาจของทหารในการที่จะใช้มาตรการต่างๆตามความจำเป็นนะครับโดยพยายามยึดหลักของกฎหมายระหว่างประเทศนะครับเพราะสถานการณ์มันฉุกเฉินเนี่ยมันอาจจะไม่มีเวลาที่มา รอขออนุญาตอะไรก็เขาก็ดำเนินการไปตามขอบเขตแล้วก็แจ้งให้เราทราบโดยเร็วนะครับ อันที่สองคือ ขณะนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ประมาณสี่จังหวัด นะครับก็คืออุบลราชธานีนะครับศรีสะเกษบุรีรัมย์และก็สุรินทร์นะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ยังควบคุมอยู่ในพื้นที่เหล่านี้อยู่นะครับแต่ว่าเราก็มีความระมัดระวังและก็ป้องกันชายแดนเต็มที่ได้ให้กระทรวงมหาดไทยอพยพคนออกจากพื้นที่ให้ไกลกว่าห้าสิบกิโลเมตรเพราะว่าถือเป็นระยะที่จะปลอดภัยที่สุดนะครับ
คุณผู้ชมคะในส่วนของรัฐบาลก็มีความมุ่งมั่นเต็มที่นะคะที่จะเดินหน้าเจรจาเรื่องของทวิภาคีในขณะเดียวกันทางด้านของฝ่ายทหารก็เปิดโอกาสให้เขาใช้มาตรการตามทางที่ฝ่ายทหารนั้นได้มีการฝึกเอาไว้นะคะทั้งหมดนี้เป็นการทำงานสอดประสานกันในทุกมิติที่เราย้ำอยู่เสมอนะคะว่าเป็นการสร้างเหตุการณ์ในพื้นที่ที่มุ่งเน้นว่าประชาชนจะต้องได้รับความปลอดภัยที่สุดและก็มุ่งเน้นว่ายึดถือสันติ
ครับ
วิธีเป็นสำคัญ
นี่ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะครับก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยทางรัฐบาลไทยหรือแม้กระทั่งทางทหารเองเนี่ยทุกส่วนเขาบอกว่าเราอดกลั้นจนถึงที่สุดแล้วนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ยังเกิดเหตุจนได้แหละนะครับ
อืม